สวัสดีจ้า วันนี้ได้แมงกะพรุนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ จ้า มาจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า เอาเลย เอาเลย ฉ่ำๆ ไปเลย มาจ้า มาจ้า แซ่บค่ะพี่น้อง มาจ้า แซ่บ น้ำจิ้ม ฉ่ำๆ ไปเลยจ้า ผักกรอบๆ จ้า แมงกะพรุน มาจ้า อร่อย อร่อย แซ่บปะ แกล้มแตงกวา น้ำจิ้มไหม <laughs> นัวมากค่ะทุกคน มา
แม่ แม่ หมด หมดเลย
จ้า
น้ำจิ้มหมด มันโดน เดี๋ยวมันเป็นน้ำ
โอ้ ขึ้นไหมคะ ขึ้นปะ แกล้มผักคือเก่าค่ะ
แม่แม่
จ๋า
ทำอะไรให้กินหน่อยเนี่ยเป็นน้องอยากกินอ่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้ทำให้หน่อย
ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ คำโตๆ น้ำจิ้มแซ่บแห้ง
แม่ แม่เนี่ย แม่ แม่ นะคะ
หอม
เนี่ยลูกนี้อยากกินเลย บอกให้หน่อยดิ
ได้ค่ะ
บอกให้หน่อยบอกให้หน่อย หิวเลย
ได้ได้ มา
เดี๋ยวกินหมูรอ
ได้
ว้าวหมูใหญ่มาก
ว้าว อร่อยไหมคะขอชิมหน่อยได้ไหม
แต่มันมีอันเดียวนะมันมีเนื้ออันเดียว
เหรอ ลูกก็อยากกินน้ำ
แม่เอาทิชชู่
มาค่ะเส้นมือลูก จะสั่งละ
มือมันเปื้อน
จ้า
มือมันเปื้อนหมูอ่ะมันเหนียว
จ้า เดี๋ยวตัด อืม คำใหญ่ๆไปเลยค่ะ แซ่บมากจ้า หาเป็นไรลูก
มันผิดอ่ะ
ต้องไปล้างมือค่ะ ไปล้างมือปะ
ล้างมือตรงไหนคะ
เปิดก๊อกเลยค่ะ
ปวด หลังบ้านเลย
จ้าเปิดก๊อกหลังบ้าน อืม อืม